ขอโอกาสครูบาอาจารย์ คณะแม่ชีแล้วก็ ญาติธรรมผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลาย วันนี้ วันศุกร์ที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ วันนี้ก็ได้ รับ แม่ชีเข้าสู่ครอบครัววัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์อีกหนึ่งคน เนาะ ตามได้เนาะศาสนาเรา มีกุลบุตรกุลธิดา เข้ามาบวชมาศึกษา นะ นั่นแหละ ยังมีผู้สืบสานสืบทอด เนาะ อยู่ตลอด แสดงศาสนาเราก็ยังมีคนสืบสานมีคน ทำต่อไป ประพฤติปฏิบัติต่อไป พระพุทธเจ้าบอกว่า บุคคลใดที่เป็นอยู่โดยชอบโลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์นะ เพราะฉะนั้น ศาสนาพุทธหรือพุทธศาสนาของพวกเรา เป็นศาสนาแห่งปัญญา เป็นศาสนา แห่ง พระธรรมคำสอนนี่เป็นปัญญา ไม่เป็นสิ่งที่ พ่อวิงวอนร้องขอ หรือเรียกว่าเป็นอเทวนิยมไม่ใช่เทวนิยม นะพุทธศาสตร์ นะ พุทธศาสตร์หมายถึงพุทธแปลว่าตื่น ศาสตร์ของผู้ตื่นด้วยสติปัญญา ไม่ใช่ไสยศาสตร์นะ ถ้าไสยะไสยาสแปลว่าหลับ ไสยศาสตร์เป็นศาสตร์ของผู้หลับ นะนั่นแหละ เพราะฉะนั้น คำว่าหลับในที่นี้หมายถึงผู้ที่ เชื่ออย่างเดียวศรัทธาอย่างเดียวไม่ใช่ไม่ได้ ต้องประกอบด้วยสติปัญญาด้วย เนาะ วันนี้ เป็นวันใหม่เดือนใหม่เนาะ เป็นเดือนกลางของไตรมาสนี้ ในพรรษานี้นั่นแหละ เนาะเริ่มต้น วันนี้ อากาศดีมากเนาะวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะเมื่อวานพวกเราก็ได้ไปทำ กุศลบุญกุศล แล้วก็จะได้ไปเรียนรู้หลายๆอย่างของคณะสงฆ์ ปีนี้เป็นปีประวัติศาสตร์ปีหนึ่งของจังหวัดอุบลเรา ที่มีพระเจ้าประสงค์ไปลงอุโบสถสามัคคีร่วมกัน รวมกัน เนาะ อ่า หกร้อยเก้าสิบเอ็ดรูปไม่ได้บอกหวยนะ นะ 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 อ่า พอดี อ่า อุโบสถสามัคคีปกติทุกปีก็ไม่ถึง เขาเรียกว่าสูงสุด สูงสุด ที่สถิติสถิติที่เป็นลงอุโบสถสามัคคีคือหกร้อยสามสิบกว่านะนี่ถือว่าหลายปีมาแล้วนะ อ่ายังไม่เคยมีลบสถิตินี้ได้แต่ว่าเมื่อวานนี้ อ่าลบสถิติใหม่เป็นหกร้อยเก้าสิบเอ็ดรูป เพราะว่าวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ไปเติมเข้าไป สองร้อยหนึ่งรูป เฉพาะวัดเรา เฉพาะวัดเราวัดเดียวเนี่ยสองร้อยหนึ่งรูปนะที่เศษไปหนึ่งคือหลวงตา นะ ไปเติมเต็มให้เนาะ การอุโบสถก็หมายถึงไป มันแสดงถึงหลายๆอย่าง นะ ความสามัคคีประชุมอยู่นึงๆคุยกันอยู่นึงๆแต่ว่า มันบางทีหลวงตามอง หรือเราเป็นพ่อค้าก็ไม่รู้มองมองด้าน การลงทุน บางทีเนาะมันติดนิสัย นะ ก็เป็นการที่ลงทุนมากเหมือนกัน แต่ถ้าเราคิดผลผลได้ผลเสียมันก็ไม่ได้เนาะเออเพราะเราไม่ได้หวังผลตัวนั้นแต่ดูแล้วบางทีเราก็ไม่ ลงทุนเกินเกินขอบเขตไปก็มีเนาะ ส่วนเรื่องธรรมะ เมื่อกี้ก็ได้ถกกันนิดหน่อยก่อนขึ้นมานี้ นะ นะ เมื่อคืนนี้เป็นคำถามที่ดีมาก ถามว่าอะไรนะน็อต อ่า อ่าปาราชิกแล้วสึกออกไป อ่า อ่าจะสามารถบรรลุได้ไหมได้หลวงตามั่นใจถ้าทำได้นะ แต่ขึ้นอยู่กับคนที่ถาม ว่าจะมีสติปัญญาทำได้ไหม นะแต่สำหรับหลวงตาฟันธงเลยว่าทำได้ เข้าถึงได้ ทำไมเป็นอย่างนั้น เพราะว่า ถ้าเรามีสติปัญญา เราฝึกตนทำความเพียรถึงขั้นอยู่ปัจจุบันได้ไม่มีเมื่อวานมันก็ไม่มีความผิดนะ ที่มันมีความผิดคือสัญญาที่ว่ามันเอามาเสียดแทงตัวเองซ้ำๆซ้ำๆนะวนไปถ้าเราคิดถึงเมื่อวานนี่คือชาติอดีตเห็นไหม ปีกายเนี่ยมันก็เป็นกับหนึ่งกันหนึ่งที่ผ่านมามากมายในในภพชาติเราในปฏิจจสมุปบาทนะ เพราะนั้นเราทุกข์เพราะอะไรล่ะเราทุกข์เพราะอดีต นั่นเรียกว่ากรรม สัญญาตัวนี้ ฮะ ถ้าเราดับสัญญาสลัดสัญญาตัวนี้ได้อยู่ปัจจุบันได้ เราก็จะเห็น หลวงตาถึงยกตัวอย่างอยู่เรื่อยอย่างองคุลิมาลเนี่ยฆ่าคน ฆ่าคนนะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าคน ยังเป็นพระอรหันต์เฉยเลย นะ ทั้งที่ดาบยังเปื้อนเลือดอยู่ เห็นไหม ถ้าเราฝึกสติจนอยู่ปัจจุบันได้ตัดกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทให้อยู่ปัจจุบันได้ คือ ตัดตัวปรุงได้ มันก็จะเป็นอุเบกขาธรรมที่อยู่ปัจจุบันได้มันก็จะไม่มีภพชาติไม่มีอดีตเห็นไหมไม่มีอนาคตมันก็จะอยู่ปัจจุบันมันจะมีกรรมมาจากไหนล่ะ ฮะ เพราะฉะนั้นเราคิดแต่ว่ามันผิดมันผิดกูไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมอันนี้คือมารแหละ อ่ะ อ่า ซ้ำๆวนเวียนเราจะเรื่องเดิมๆมันน่ะ ฮะทั้งที่มันผ่านมาแล้ว จริงไหม นี่ถ้าพูดถึงปรมัตถธรรมมันไม่มีผิดมีถูกไงมีแต่สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป นะ อ่า เพราะฉะนั้น เราต้องฝึกสติเจริญสติให้ถึงเป็นมหาสติมีกำลังรวดเร็วได้มันไม่มีปัญหาหรอก ที่มันมีปัญหาอยู่เนี่ยเพราะว่าเราทำไม่ได้ เราฝึกตนไม่ได้เพราะความคิดมันจะมาวนอยู่ ว่าเราไม่ดีเห็นไหมที่พระพุทธเจ้านั่งอยู่พญามารมาบอกก็ความคิดนี่แหละ ถ้าไม่มีบุญบารมีลุกไปซะอย่างเงี้ย ฮะเห็นไหมแต่พระพุทธเจ้ายอมเสียเลือดเสียเนื้อยอมตาย จนร่างกายโลหิตนี้จะแห้งเหือดก็ แห้งเหือดก็จะไม่ลุกจากอาสน์นี้เห็นไหม เห็นไหมเพราะว่าความคิดเนี่ยมันบอกเอาละพอแล้วพอแล้วอย่านั่งต่อเลย เห็นไหมมันไม่ได้อย่างอื่นหรอกมารเนี่ยคือความคิดคือสัญญาตัวนี้เราวนไปวนมาอยู่ มีแต่เรื่องไม่ดีซ้ำๆซากๆจำไว้นะมันจะเอาเรื่องไม่ดีนี่แหละ นะ มาต่อต้าน นะ เออ เพราะฉะนั้น เราต้องฝึกสติให้อยู่ปัจจุบันให้ได้ ทำไว้ อย่าให้มันไหลไปตามสัญญาอารมณ์เดิมๆนะเห็นไหม อ่า เพราะฉะนั้นลืมมันหน่อยก็ได้นะ <laughs> ที่มันทุกข์อยู่เพราะมันลืมไม่ลงนี่แหละ จำง่ายๆภาษาเราเรียกลืม นะลืมหน่อยนะ เออ
หลวงตาครับใช่อันเดียวกันกับที่พระพุทธเจ้าว่าอย่าไปคิดถึงอดีตให้วางอดีตเนี่ยอันเดียวกันไหม
อันเดียวกันนี่แหละพระพุทธเจ้าบอกว่าให้วางอดีตใช่ไหม ให้อยู่ปัจจุบันก็อันเดียวกันเนี่ยแหละที่หลวงตาพูดอยู่เนี่ย แต่มึงจะอยู่แบบอุเบกขาทำได้ไหมอยู่ปัจจุบันได้ไหมนั่นแหละคือจุด ฮะ ทีนี้มันไหลไปกับเรื่องเดิมๆฮะ โดยเฉพาะเรื่องไม่ดีด้วยนะเรื่องที่มันชอบทำ ฮะ อ่า เหมือนเคย เคยกินเหล้าเนี่ยมานั่งหน่อยก็คิดจะกินเหล้าอีกแล้ว เห็นไหม ความคิดอ่ะจริงไหม เออ สัญญาเนี่ยแหละตัวแสบ เข้าใจไหม อ่าความคิดเนี่ยอย่าให้ไหลไปตามสัญญาลมเห็นไหมให้อยู่ปัจจุบันให้ได้ เพราะฉะนั้น กรรมต่างๆเห็นไหมมันจะเกิดใน ย้อนกลับมาในเป็นอดีตเห็นไหม อ่า ฮะ ลองคิดไปสิ จะคิดถึง พระเราเนี่ย ยกตัวอย่างของตาเนี่ย ถ้าระลึกถึงภรรยาเนี่ยหรือเมียเก่าเนี่ยมันไม่ได้คิดถึงเรื่องความดีนะ มันจะคิดถึงเรื่องเดียว จริงๆ อ่านี่กูเรียกว่าไฟต่ำ ไม่ได้ไฟสูงเลย เห็นไหม เราจะเห็นด้วยตัวเราเองนี่แหละ นะ นะถ้าถามว่าอันไหนถูกอันไหนผิดต้องถามตัวเองว่าทุกข์มันลดลงไหมล่ะ จริงไหม อ่าถ้ามันดับทุกข์ได้ทุกข์มันลดลงได้นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละถูกต้อง อ่า จำไว้ ไม่ต้องไปถามใครหรอกนะ อ่า ส่วนทั้งโลกมันก็แย่งกันอยู่อย่างนี้แหละ ฮะ ยังไม่จบหรอกนะ เพราะฉะนั้น สิ่งต่างๆล้วนแต่เราคิดเองทำเองสร้างขึ้นเองนั่นแหละ ในทาง ธรรมะเราจะเห็นว่ากรรมทุกอย่างล้วนแต่เรานี่แหละเป็นคนสร้าง นะเอาไปนั่นนะ
หลวงตาครับ มีคำถามจาก YouTube ครับ เขาฝากมาครับ ขอถามหลวงตาด้วยครับว่าเรื่องพระ ทำเครื่องรางของขลังถามว่าถูกไหม บางวัดทำพุทธาภิเษกทำไมต้อง ภิเษก ประมาณนี้ครับหลวงตาครับ
อ๋อ อันนี้เป็นพราหมณ์นะ พิธีกรรมอะไรต่างๆเนี่ยนะแต่เอาพุทธมาใช้คำว่าพุทธาภิเษก ที่จริง ในทายะของความเป็นจริงเลยเลยเราเราต้องปฏิเสธไม่ได้ จะไปนั่งสวดพร่ำบ่นขนาดไหนแต่ความรู้สึกมันก็ไม่เกิดขึ้นหรอกความขลังนะ แต่ว่า คนไหนที่มีศีลสมาธิปัญญาบริบูรณ์แล้วเนี่ยไม่ต้องไปนั่งเสกนะแค่ไปจับแค่นี้ พลังงาน ของท่านก็จะซึมซาบเข้าไป ในสิ่งของต่างๆนั้น นะ นั่นแหละเรียกว่า พุทธาภิเษก นะ พระพุทธเจ้าพูดใช้คำว่า นั่งก็ทิพย์นอนก็ทิพย์เดินก็ทิพย์ยืนก็ทิพย์หมายถึงอยู่ที่ไหนถ้าจิตมันสงบมันต้องมีพลังงานหรือเรียกว่าพลังจิตธานุภาพมาแล้วพุทธานุภาพมาแล้ว นะ ถ้านอกนั้นถ้ายังเข้าไม่ถึงก็ไม่มีทางมึงจะสวดอยู่สักสามปีมันก็ไม่มีปัญหาหรอกนะมันก็เหมือนกับนักร้องเพลงธรรมดาเลยนะ อ่า
ครับคำถามจากเด็กอายุสิบแปดครับ กราบเรียนพระอาจารย์ครับผมรู้จักอานาปานสติมาเกือบสิบปีแล้วครับอ๋อตอนอายุเริ่มอายุสิบแปดครับ ตอนอายุสิบแปดได้ปฏิบัติธรรมที่วัดป่าแห่งหนึ่งกับโรงเรียนได้ฝึกสติครั้งแรกครั้งนั้นรู้สึกเหมือนเข้าภวังค์ได้ยินเสียงเพื่อนคุยกันชัดเจนทุกเรื่องราวแต่เราก็นั่งอยู่เฉยๆพอกลับมาบ้านฝึกอานาปานสติและฟังเทศน์จาก YouTube ประจำวันหนึ่งนอนดูลมหายใจตอนกลางคืนเข้าภวังค์อีกพ่อแม่ขึ้นมากลางวันผมได้ยินคุยกันบอกว่าลูกหลับอยู่ แล้วก็ได้ยินทุกเรื่องราวที่คุยกัน จนร่างกายตื่นหมายความว่าขณะที่ผมตื่นนั้นเหมือนผมได้นอนอย่างเต็มอิ่มแต่ทำไมจิตผมถึงไม่หลับไม่รู้สึกเพลียอยากถามว่านี่คือสภาวะแยกจิตแยกกายใช่ไหมครับ
อ๋อ อ่าแล้วจะจะตั้งชื่อมันที่จริงเรียกเรียกว่าจิตมันตื่นก็แล้วกันจิตนี้เป็นเขาเรียกตาในนะพระพุทธเจ้าเรียกว่าจักษุเกิด นะ อ่าตานี่มันหลับตานอกนี่มันหลับ แต่ตาในมันรับรู้นะ จำไว้ นะรับรู้ อ่าเป็นเรื่องปกติของนักภาวนาเนาะเออ อ่าอันนี้เขาเรียกจิตตื่นแล้วนะจำไว้ นะ มันจะรับรู้นะอ่าเสียงเนี้ยได้ยินหมดแหละทั้งที่หลับอยู่นะหลับตาอยู่บางทีเนี่ยนอนอยู่ในห้องยังยังความเห็นนี่ยังทะลุ ทะลุอ่าอ่าข้างฝาฝาไปหมดอ่ามันจะไปเห็นไกลๆได้เป็นกิโลก็ได้นะมีมีอยู่บางบางครั้งมันจะเห็นไป บางทีพอพอลืมตาขึ้นเดินไปดูก็เห็นจริงๆเนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่าอาตาในเนาะอ่าเนาะ แต่อันนั้นไม่ได้สนใจหรอกไอ้สนใจที่มีสติที่ดับทุกข์มากกว่านะไอ้พวกนั้นเห็นยังไงก็ไม่มีความหมายหรอกนะยิ่งมันทำให้ลุ่มหลงด้วยซ้ำไป จำไว้ความวิเศษพวกนี้ นะนะมันเป็นฟังก์ชันมันเป็นฟังก์ชันลูกเล่นนะลูกเล่นมันไม่ได้มีอันนั้นหรอกอย่าไปใส่ใจมันเลยเนาะอ่าเพียงแต่เรามีสติอยู่ในลมหายใจเข้าออกแค่นี้นั่นแหละคือหนทางแห่งอ่าที่เราจะหลุดพ้นออกจากทุกข์ได้เนาะ วันนี้อ่า อ่าก็สมควรที่หลวงตาจะให้พรแล้วมั้งเนาะ ก็ขออนุโมทนา สาธุการกับ เจ้าภาพก๋วยเตี๋ยวใครวะชื่ออะไรวะ ที่มาจากเชียงใหม่เนาะ อ่า อ่าวิ่งมาแล้วแต่หัวร้าน ชื่ออะไรวะ ชื่ออะไรครับ
ไอ้ชื่อชื่อชื่อหมอสุภาพร
หมอสุภาพรเนาะที่มาจากเชียงใหม่เนาะอ่าเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวถวายก๋วยเตี๋ยวพระ ไม่ใช่ให้อาหารพระนะ <laughs> อ่าบางคนใช้คำว่าให้อาหารพระเนี่ยมัน ชักยังไงยังไงอยู่เนาะเขาเรียกถวายเนาะถวายพระตาหารพระนะวันนี้ก็ขออนุโมทนาพร้อมมาใน กุศลครั้งนี้เนาะ หมอสุภาพรเนาะครับพร้อมกับสามีแล้วก็เพื่อนๆเนาะที่มาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวถวายก๋วยเตี๋ยวอ่า
คุณสมชายด้วยครับ
คุณสมชาย ไม่ใช่สมพรนะ
ชายครับ
<laughs> สมชาย <laughs> ไม่ใช่สมพรรู้จักไหมทำไมสมพร
ทำไมครับ
อ่าคือมีคนขับรถในอำเภอชื่อสมพร
อ๋อผมเคยฟังแล้วครับ
เออ
เคาะเตียง
ที่ ฮะเออเคาะหัวเตียงกันนะมาแล้วหรือสมพรน่ะนะนะเห็นไหมเออ นะเคยฟังแล้วแสดงว่าติดตามคลิปกูอยู่ <laughs> เออเอา
ทนายสบินให้ให้ผมตามคลิปครับ
เออสาธุเฮ้ยชื่ออะไรวะ
ผมผมนะครับ ชื่อสุรพลครับ
สุรพล ไม่ใช่สุรพงศ์ สุรพลเนาะสมบัติเจริญ <laughs> สุรพลเนาะแล้วอ่าก็หมอสุภาพรแล้วก็สมชายนะอ่ามาถวายอ่าอ่า ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวทั้งพระทั้งชีทุกๆคนนั่นแหละเนาะพวกเราก็ร่วมอนุโมทนาสาธุการด้วยสาธุตั้งใจรับพรเนาะ ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตนินังเปตนังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังทุมหังคิปเมวะจมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปาจันโดวรรโสยธามณิโชติระโสยธา อภิวาทนาสีริสะนิจังวุตาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง บะลังสาธุ โอ้เมื่อย